ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังข่าวประจำวัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังย้ำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งรณรงค์ฉีดวัคซีนในกลุ่มผู้สูงอายุก่อนถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อเตรียมรับลูกหลานกลับบ้านอย่างปลอดภัย นายไพบูลย์โอมากรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่าสถานการณ์การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของจังหวัดตรังวันนี้มีผู้ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งจำนวน ห้าแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด รายจากเป้าหมาย หกแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด รายคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสี่ ผู้ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่สองจำนวน สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบ รายคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสี่แปด ผู้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบแปด รายคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบจุดเจ็ดเจ็ด เท่านั้น จังหวัดตรังจึงได้เร่งรณรงค์การฉีดวัคซีนในผู้สูงอายุก่อนถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อเตรียมรับลูกหลานกลับบ้านอย่างปลอดภัยนอกจากนี้ให้ติดตามผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนและผู้ที่ต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้มาฉีดวัคซีนให้มากที่สุดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดสำหรับลูกหลานที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาขอให้ทำตัวเองให้ปลอดจากเชื้อโควิด สิบเก้า ตามแนวทาง COVID Free Personal ด้วยการฉีดวัคซีนทั้งเข็มปกติและเข็มกระตุ้นเพื่อลดความเสี่ยงติดเชื้อในช่วงหนึ่งสัปดาห์ก่อนการเดินทางงดการรวมกลุ่มสังสรรค์พบปะผู้คนจำนวนมากหรือเข้าไปยังสถานที่ที่เสี่ยงและตรวจ เอ ที เค ก่อนการเดินทางเพื่อคัดกรองตนเองไม่ให้นำเชื้อกลับไปแพร่ให้กับผู้สูงอายุที่บ้าน